สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านยังคือบ้านเฮาฮึ บ้านศรีวิไสพี่น้องมาอยู่กับสาธิตใต้สูงเด้อพี่น้องเด้อ มามาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องก่อนสาธิต
ครับสวัสดีครับพบเป็นนะครับ ผมไม่สายตาสุเรศเด้อเมื่อนี้นาที มาเปิดราคากล้วยให้ เกษตรกรไปครับ
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน สี สี สีใสครับ
บ้านศรีวิไสเด้อพี่น้องเด้ออยู่กับเกษตรกร เจ้าของควายเฮาซื้อว่าจังไดฮะ
ชื่อรจนาจ้ะ
ซื้อรจนาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีควายพี่น้อง ควายสี่ตัวเพิ่นว่าเพิ่นสิขายยกคอกพี่น้อง เพิ่นอยู่บ้านศรีวิชัยเด้อพี่น้องเด้อ มีควาย สี่ตัวแต่ว่าเป็นควายแม่ใหญ่ๆมันนั่นสามแม่พี่น้อง สามแม่ เดี๋ยวเหยียบเสียกไว้ก่อนตัวนี้มันสิไปได้อนี่ มาจากเขามาจับซอยไปซอยเพิ่นได้เพิ่นแห้งมันมือบ่แข็งบ่แข็งแรงได้นั่น พี่น้องเพิ่นมีควายอยู่สี่ตัวพี่น้องแม่ใหญ่มันสามแม่ แล้วก็ลูกน้อยตัวหนึ่งลูกเป็นตัวเมียพี่น้อง ทั้งเบิดสี่ตัวนี่เป็นตัวเมียเบิดเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งทีละตัวพี่น้อง บาดนี้ตัวที่เฮาจับอยู่นี่มันความสูงมัน หูจักบ่
ร้อย
ร้อยสามสิบบ่
ตัวนี้ร้อยยี่สิบ
ร้อย
เออ
เก้าจ้ะ
ร้อยยี่สิบเก้าเนาะ ร้อยยี่สิบเก้าพี่น้องตัวนี้เป็นควาย สาวบ่หรือได้ลูกเราไป
ลูกหนึ่งละจ้ะ
จับสันๆไว้ลูกหนึ่งมีลูกกันบ่อยู่นี่
บ่จ้ะลูกมันขายไปแล้ว
บ่มีเนาะ ขายไปแล้ว เป็นความสูง ร้อยยี่สิบเก้าพี่น้องสมสมยังไว้ในท้องมันมีบ่ หรือยังหรือยังยังไม่ได้สม
ยังยังจ้ะ
ยังบ่สมเด้อพี่น้องเด้อ
ยังสน
ยังบ่ขึ้นยังบ่เป็นสัตว์หรือมันเป็นแล้ว เป็นแล้วรอบนึงแต่ว่าสมบ่ทันเนาะ
แม่นจ้ะ
ยังบ่ได้สมพี่น้องตัวนี้นั่น ก็อีกแม่นี่พี่น้อง แม่นี่ความสูงหลายบ่ได้แม่นี่
ร้อยสามสิบสามจ้ะ
ร้อยสามสิบสามพี่น้อง
เป็น
บ้านนี้
จูเนียร์
มันมันเคยมีลูกจักตัวตัวนี้
ตัวนี้ในท้องลูกสามจ้ะ
โอ้สามในท้อง
แม่นจ้ะ
ลูกได้ลูกสามแล้วพี่น้องสามในท้อง ตัวตัวนั้นแม่ลูกกันบ่นั่น
บ่แม่นจ้ะตัวนี้ลูกคุณ
โอ้ สามบาทนี่ในท้องมันนี่เขาสมยังไว้
เอ่อเบิ่มจูเนียร์จ้ะ
เบิ่มจูเนียร์เขามีใบมีหลอดบ่
มีจ้ะ
มีอยู่แต่ว่าเอาไว้เฮือนเนาะ
แม่นจ้ะ
เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่ามันสมเบิ่มจูเนียร์ไว้ตัวนี้ ได้จักเดือนแล้วเขาสมไว้
ตัวนี้เพิ่งผ่านรอบไปจ้ะ
ผ่านรอบพี่น้องผ่านแล้วพี่น้องผ่านรอบไปแล้วรอบหนึงเพิ่นว่า ระบาดนี่มามาสาธิตจูงมามาใกล้ๆกันพี่ แล้วอีกแม่หนึ่งพี่น้อง แม่นี่นั่นความสูงสูงหลายมาหลายบาดนี่
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าพี่น้อง
ผสมเก่าเจริญ
บาทนี้ลูกมันตัวนี้แม่นบ่นี่
แม่นจ้ะ
นี่พี่น้องเป็นควายโคม ลูกได้ปีเนาะฮอดบ่บ่ฮอด
บัวครับ
บ่ฮอดจ้ะ
ได้บ้างหกเดือน
หกเดือนบ่เอาคือหูจักมันมาอยู่เพิ่งแต่ตอนไหน
ครับ ได้หกเดือนแล้วครับ
<laughs> หกเดือน เพิ่นว่ามีลูกติดพี่น้องบ้านนี้ในท้องเขาสมยังไว้
เก้าเจริญจ้ะ
สมเก่าเจริญได้จักเดือนแล้วสมไว้นี่
ได้เจ็ดเดือนจ้ะ
เจ็ดเดือนพี่น้องใส่ใส่พอมันแม่นบ่นี่
นี่จ้ะ
นี่พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อเก่าเพิ่นว่าสมเก่าเจริญไว้
เก้าเจริญมีใบมีหลอดแม่นจ้ะ
ได้เจ็ดเดือนแล้วเนาะ เจ็ดเดือนแล้ว ทั้งหมดนี่มีสี่ สี่โต สี่โตเนี่ยเขาเปิดราคาไว้หลายปานใดบัด
สิบเก้าหาจ้ะ
สิบเก้าห้าพันบ่
สิบเก้าห้าพันครับ
หมายถึงแสน แสนเท่าไหร่
แสนเก้า
แสนเก้าหมื่น
ห้า ครับ
แสนเก้าหมื่นห้าพัน
ครับ
สี่โต
ครับ
สี่ห้าหกในท้องเนาะ
ครับ
เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอยู่บ้าน
หกตัวรวมทอง
หกตัวรวมในท้อง <laughs> เป็นควายบ้านบ้าน
ครับ
บ้านบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหันสมพอพันธุ์ดีอยู่
ผมพอพันดีอยู่ครับ
เด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านเพิ่นห้องไว้แสนเก้าหมื่นห้าพัน แสนเก้าหมื่นห้าพันยังต่อรองได้เนาะ
จ้า
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อโทรมาต่อรองเบิ่งกับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เฮาซื้อไว้ก็เหรอ
รจนาจ้า
รถจะหน้าบ้านนี่เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดบ้านนี่
ศูนย์หกสองสามหนึ่งห้า
ศูนย์หกสอง สามหนึ่งห้า
หกเจ็ดเก้าหนึ่งจ้ะ
หกเจ็ดเก้าหนึ่งโทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาต่อรองกับเพิ่นเพิ่นสิขายยกคอกขายเบิดนี่หันแยกได้แยกบ่บ่แยกบ่
แยกก็แยกจ้ะ
แยกก็แยกเนาะแยกเสละตัวแต่ว่าหันสิแยกต้องมาคุยกันอยู่หน้าฟาร์มหน้าคอกพี่เนาะ
แม่น
หันยกคือว่ายกไปเบิด
แมน
แสนแสนเก้าหมื่น
ครับ
กับอีกห้าพัน
แมน
ก็ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิงฟาร์มเพิ่นเพิ่นอยู่บ้านศรีวิไสพี่น้องมาโหลดถามหาโหลด มาเบิง มีควายซีนี่ตัวนี่ล่ะพี่น้องก็เหลืออีกหลายตัวอยู่ก็อยากมาเบิงก็มาเบิงเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิขายยกคอกสี่ตัวเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยแล้วเมื่อยเลี้ยงแล้วเพิ่นว่าอันผู้ใดอยาก เอาไปเฮ็ดเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็นะครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ